บุกรวบนายกอบต.ขอเงินทอนแลกโบนัสปีใหม่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบหรือปปป.ตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามร่วมกันจับกุมนายยุรวัฒน์อายุหกสิบห้าปีในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับของตนหรือของผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือกระทำการใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตจับกุมได้ที่โรงเรียนบ้านไทยวิทยาคมตำบลบ้านไทยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีสืบเนื่องมาจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.ได้รับเรื่องร้องเรียนผ่านทางปปท.เขตสามกรณีร้องเรียนว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทยมีพฤติการเรียกรับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดการเบิกจ่ายโบนัสพนักงานข้าราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเงินรวมประมาณ หกหมื่นแปดพัน บาทโดยเฉลี่ยคนละ สองพัน บาทเพื่อแลกกับการอนุมัติเบิกจ่ายค่าตอบแทนพิเศษหรือเงินโบนัสพนักงานข้าราชการและได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อดำเนินคดีกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทยตามกฎหมายจากการสืบสวนทราบว่าในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทยจะไปร่วมงานแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนไทยวิทยาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้วางกำลังอยู่บริเวณใกล้เคียงสถานที่ดังกล่าวต่อมานายยุรวัฒน์มายังบริเวณโรงเรียนบ้านไทยวิทยาคมจึงได้แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่และแสดงหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามสอบถามนายยุรวัฒน์ยอมรับว่าเป็นบุคคลเดียวกับหมายจับจริงและไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนแต่อย่างใดจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิ์ให้ทราบตามกฎหมายหลังจากนั้นได้แสดงหมายค้นของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามและเชิญตัวนายยุรวัฒน์มายังห้องทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทยก่อนทำการตรวจค้นได้แสดงความบริสุทธิ์ให้นายยุรวัฒน์ดูจนเป็นที่พอใจแล้วจึงให้นายยุรวัฒน์นำตรวจค้นโดยตลอดผลการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดหลังจากนั้นจึงได้เชิญตัวนายยุรวัฒน์มายังสถานีตำรวจภูธรเขื่องในเพื่อจัดทำบันทึกจับกุมและบันทึกตรวจค้นหลังจากนั้นได้อ่านบันทึกการจับกุมพร้อมข้อกล่าวหาและสิทธิ์ให้ทราบตามกฎหมายก่อนเดินทางไปยังกองกำกับการสามกองบังคับการปปป.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา